สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่แม็กซ์นะครับ
สวัสดีครับ ผมอยู่กับอาจารย์โป้งครับ
<laughs> วันนี้นะครับเราจะมา
เนี่ย
calibrate นะครับหน้าจอของตัว Atomos Ninja นะครับซึ่งเราใช้มาเกิน 6 เดือนแล้วนะครับ มันก็ต้องทำการ calibrate ใหม่ นะครับ โดยนะครับวันนี้เรามี 3 จอเลยนะครับ
ใช่
3 จอด้วยกัน
ใช่
นะครับ สังเกตว่า
เราใช้กัน
เราใช้กันจริงจัง
จริงจัง
นะครับ
ใช่
แล้วก็อุปกรณ์ที่เราใช้ในการ calibrate นะครับ มันต้องมีอยู่ด้วยกัน 3 ส่วน นะครับ ส่วนแรกก็คือต้องมีตัวนี้ Color Checker นะครับ Color Checker
X-Lite
X-Lite นะครับ แล้วก็ต่อมานี่ครับตัวมันเป็นอย่างนี้ Color Checker นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ นะครับ
ปิดเปิดได้
ตัวนี้นะครับ มันจะมีเลนส์สำหรับ Calibrate นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือสายครับ สายของ Atomos
สายนี้ไปซื้อแต่ใดมานะพี่
สายนี้นะครับไม่ได้มากับ X-Lite นะครับ มันต้องซื้อเพิ่มมาจากของ Atomos เอง
ครับ
นะครับ ซึ่งตัวแทนจำหน่ายบ้านเราก็เป็น The Digital STM
อ๋อ STM ใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่แล้วครับสังเกตว่า
อ๋อดิจิตอล STM
สายจะเป็น USB Type C นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วน X-Lite นะครับ
โอเค
X-Lite ก็จะเป็น นะครับ มีอะแดปเตอร์ Type C มาให้เหมือนกัน นะครับ
แถมมาเลยแถมมาจากในกล่องเลย
ในกรณีที่เราใช้ Macintosh เราก็ใช้แบบนี้ได้นะครับ
โอเค
เพราะฉะนั้นเราต้องมีอุปกรณ์ 3 ส่วนด้วยกันนะครับ คือตัว X-Lite มีจอ แล้วก็มีสาย
สาย
นะครับ โอเคนะครับ
แล้วก็
จากนั้นนะครับเราก็จะทำการ ลงโปรแกรมนะครับจาก Atomos เอง Capture อยู่แล้ว
เป็น
เป็นโปรแกรม
ซอฟต์แวร์
เป็นซอฟต์แวร์สำหรับ Calibrate ของ Atomos โดยเฉพาะ
driver ป่ะพี่
ไม่ครับ มันเป็นซอฟต์แวร์นะครับ
เป็นซอฟต์แวร์สำหรับ
ต้องดาวน์โหลดมาจากเว็บ Atomos เอง
calibrate
นะครับสำหรับ Calibrate โดยเฉพาะนะครับ ไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์ของตัว X-Lite นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะใช้
โอเค
X-Lite Calibrate คุณต้อง ซื้อสายนะครับ ขอย้ำว่าต้องซื้อสาย ของ Atomos 1 เส้น นะครับ แล้วก็โหลดซอฟต์แวร์ของ Atomos ลงเครื่อง นะครับ แล้วก็ซื้อ X-Lite 1 ตัว นะครับ จากนั้นนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยที่เรา calibrate แล้วสีเพี้ยน เพราะว่าเขาจะบอกเลยว่าตัว Atomos เองเนี่ย เราต้อง warm ก่อนอย่างน้อยคือ 30 นาที คือต้องเปิดไว้
อ๋อ
30 นาที
อันนี้เป็น trick เลยนะอันนี้เป็น
นะครับ
trick เลย
มันเป็นข้อกำหนดไว้อยู่แล้ว
มันเป็น
ใน
trick เลย
ตอนทำงานนะครับ ต้องเปิดไว้ก่อน
ใช่ครับ
30 นาที ซึ่งวันนี้เราทำงานนอกสถานที่
ครับ
นะครับ เราก็เลยใช้แบตเตอรี่ V-mount ในการจ่ายไฟนะครับ
โอ้ เหลือๆเลยนะพี่
สบายๆครับ
อ่า
แล้วก็ใช้ dummy D-tap นะครับ ในการจ่ายไฟให้ นะครับ
วันนี้จัดมา2ก้อนเลย
จัดมา 2 ก้อน
อันนี้แบรนด์อะไรนะพี่
แบ
ตัว โอ้
รนด์อันนี้จริงๆก็ลองไปหาดูได้ครับตามตลาดทั่วไปนะครับ
<laughs> ลองไปหาดูได้
สังเกตว่า Atomos เราจะมีอยู่3จอด้วยกันนะครับซึ่งในการ
ใช่
calibrate นะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องเสียบสายนี่เสียบสาย เห็นไหมฮะสายของ
ครับ
Atomos นะครับ มันจะมีช่องนี้ครับ
เข้าไปที่
ช่องนี้นี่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  นะฮะ ช่องนี้เขียนว่าช่องรีโมทนะครับ
ช่อง
เสียบเข้าไปที่ช่องรีโมทนะครับ
รีโมทครับ
แล้ว จากนั้นนะครับ
ครับ
นี่เดี๋ยวเสียบให้ดู แล้วก็เสียบนะครับ เข้าไปช่องรีโมทแบบนี้
เสียบช่องรีโมท
ปึ๊บนะครับ แล้วก็ทำการเสียบไปที่ Type C ของคอมพิวเตอร์ของเรา
ครับ
มันใช้ได้ทั้ง Mac แล้วก็ Windows นะครับใช้ได้ทั้งคู่
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเป็น Windows คุณก็ต้องหาอะแดปเตอร์แปลง
ครับ
นะครับ เพราะว่าสายที่เราซื้อมาเป็น Type C
ครับ
นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เอาเจ้าตัว Calibrate นะครับ
ครับ
X-Lite นะครับ เปิดหน้าเลนส์นะ ไม่ใช่ใส่ไปทางนี้นะ เนี่ยมันอยู่อย่างนี้มานะ
ถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทางนี้ไม่ได้จ้ะ
<laughs> ไม่แคลนะ
มันจะหา
มันจะ
นะครับ แล้วก็เอาวางไว้ตรงนี้นะครับ
ไม่เสร็จสักทีนะครับ
ที่สำคัญคือคุณต้องเปิดไว้ 30 นาทีนะครับ แล้วก็เสียบ Type C เข้าไปที่ Mac ของเรานะครับ
เสียบเข้าไปนะครับ
ปึ๊บ
ชึบ
จากนั้นนะครับ พอเสียบแล้วนะครับ ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งตรงนี้ ขออนุญาตนะครับ ดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้นะครับ เจ้าตัว Atomos เองนะฮะ คุณต้องตั้งค่าครับ ต้องตั้งค่าครับ ตรงนี้นะครับ
ครับ
ตรงนี้ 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 ตรงคำว่ารีโมทนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็น Calibration Range เห็นไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ไม่งั้นมันจะไม่ calibrate นะฮะ
มันถึงจะ มันจะ calibrate ไม่ได้
ต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ ต้องเป็นตัว เพราะว่าเราต่อสาย calibrate เข้าไปแล้วนะครับ แค่นั้นเอง
ครับ
ต้องเลือกเป็นอันนี้ จากนั้นก็เอาตัว calibrate วางไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผ้าดำคลุม
ผ้าดำคลุม
รับให้เรียบร้อยนะครับ พอกด Detect ไปแล้วมันจะขึ้นมาว่า Ninja V ตามชื่อเราเลยว่า Ninja V เรารุ่นไหนตัวไหนนะครับ แล้วก็กด Calibrate ปั๊บ แล้วก็รอ
Calibrate แล้วก็รอ
นะครับ แค่นั้นเอง
ความเร็วอยู่กับอะไรอาจารย์พงศ์
ความเร็ว
อยู่กับที่เน็ตแล้วอยู่กับที่เครื่อง
ความเร็วก็คือตามที่มัน calibrate นั่นแหละ ไม่เกี่ยวกับเน็ตนะครับ มันจะบอกว่า for เพื่อผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมนะครับ คุณต้องเปิดมันไว้ 30 นาที มันจะบอกเลยในโปรแกรม
ก่อนที่จะแคล
ใช่ ready โอเค
ครับ
เราเปิดไว้แล้วเกิน 30 นาทีแล้วเรากด yes แค่นั้นแล้วก็รอ
yes ไป ครับ
นะครับ เป็นอันเสร็จพิธีสำหรับการ calibrate หน้าจอนะครับ
พอ calibrate แล้วเสร็จแล้วปุ๊บ
พอ calibrate แล้ว สีเราก็จะกลับมา
เอ้า อันนี้เปิดไม่ได้พี่ <laughs> ไม่มีแบต
อันนี้ ไม่มีแบต
<laughs> ไม่ได้ต่อแบต
นะครับพอเสร็จแล้วก็จะกลับมาสีสันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ
อันนี้เราแคลไปแล้ว
โอเค
เรียบร้อย
ก็เรียบร้อยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ
ครับ